ประเทศไทยเหรอ ที่นั่นไม่มีทางเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้หรอก นั่นคือเสียงกระซิบดูถูกเหยียดหยามที่ดังขึ้นในใจฉัน ฉันชื่อแมรี่ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่งในดูไบ และสถานที่ที่ฉันเพิ่งก้าวลงไป ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หลังจากการลงจอดฉุกเฉิน ก็คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของประเทศไทย ในหัวของฉันตอนนั้นมีแต่ความทรงจำที่ไม่น่าอภิรมย์เกี่ยวกับการแวะเปลี่ยนเครื่องที่จีนเมื่อหลายปีก่อน ความสกปรกและทัศนคติที่หยาบคายในการบริการที่นั่นทำให้ฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ เป็นสถานที่ที่วุ่นวาย ขาดความเห็นอกเห็นใจ และเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ทว่าการตอบสนองที่รวดเร็ว อย่างไม่น่าเชื่อของทีมงานสนามบิน น้ำเก๊กฮวยเย็นอันบริสุทธิ์ บนถาดเงินที่โรงแรม ภาพผู้คนที่ยืนต่อแถว อย่างเป็นระเบียบเพื่อรอรถไฟฟ้า เด็กคนหนึ่งที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ และนำไปคืน ผู้หญิงที่สามารถเดินเที่ยวคนเดียว ได้อย่างปลอดภัยกลางดึก และสุดท้าย คือห้องน้ำที่สะอาดน่าตกตะลึง ในสถานีรถไฟฟ้าสาธารณะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดได้ทำลายยอกตีในตัวฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดก็กลายเป็นหยดน้ำตาแห่งความตื้นตัน ความร่ำรวยที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ นี่คือคำตอบที่คนอย่างฉัน ซึ่งเกิดและเติบโตในดูไบ ได้เรียนรู้เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย เรื่องราวในวันนี้อาจจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็มีพลังมากพอที่จะสั่นคลอนอคตที่คุณมีอยู่ ขอเชิญคุณติดตามไปจนจบ ประเทศไทยเหรอ ที่นั่นไม่มีทางเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้หรอก ประโยคนั้นได้ก่อตัวขึ้นในจิตใจฉันมานานก่อน ที่ฉันจะก้าวลงจากเครื่องบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ฉันชื่อแมรี่ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินระหว่างประเทศที่ทำงานในดูไบ ฉันรักท้องฟ้า รักงานดูแลผู้โดยสารมากกว่าใครๆ แต่พูดตามตรง ฉันไม่เคยมีความคาดหวังใดๆ เป็นพิเศษเกี่ยวกับดินแดนรูปขวานทองแห่งนี้ ตรงกันข้าม ฉันมักจะคิดว่าประเทศในเอเชียส่วนใหญ่ ก็เหมือนเหมือนกัน อกตีนี้ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์ของฉันที่ประเทศจีนเมื่อหลายปีก่อน ครั้งนั้นเมื่อแวะเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินขนาดใหญ่ สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือขยะที่เกลื่อนกลาดไปทั่วพื้น ห้องน้ำเต็มไปด้วยน้ำ ไม่มีกระดาษชำระ ทั้งผู้โดยสารและพนักงานต่างก็หน้าบึงตึง ตะโกนใส่กัน เมื่อฉันหลงทางและถามทาง สิ่งที่ฉันได้รับกลับมาคือคำพูดห้วนๆและทัศนคติที่ขาดความอดทน ความประทับใจที่น่ากลัวในวันนั้น ได้ฝังลึกอยู่ในใจฉัน แม้กระทั่งเมื่อฉันกลายเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้วก็ตาม ไม่เพียงเท่านั้น ในเที่ยวบินประจำวัน ฉันก็มักจะปวดหัวกับพฤติกรรมของผู้โดยสารบางคนจากประเทศในเอเชีย พวกเขานั่งไม่ตรงที่นั่ง ยืนขวางทางเดินทั้งหมด พูดคุยเสียงดัง แม้จะได้รับการเตือน เพียงไม่กี่นาทีทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม พวกเราซึ่งเป็นพนักงานต้อนรับต้องรักษาท่าทีสุภาพ ทำได้แค่ถอนหายใจในใจเท่านั้น จากประสบการณ์เหล่านั้น ฉันจึงอนุญาตให้ตัวเองตัดสินไปแล้วว่าประเทศไทยก็คงจะคล้ายๆกัน ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังคงภูมิใจในความเป็นมืออาชีพของตัวเองเสมอ ฉันยังจำได้ไม่ลืมเลือนถึงครั้งแรกที่ฉันบินไปยุโรปพร้อมครอบครัว พนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งทักทายฉันอย่างอ่อนโยน ตอนนั้นฉันยังเด็ก งุ่มง่ามหาทางกลับที่นั่งไม่เจอ หลังจากเข้าห้องน้ำ เธอได้ยิ้ม จับมือฉัน และพาฉันกลับไป ภาพลักษณ์ของเธอในวันนั้น สวยงามราวกับเทพธิดา และความฝันที่จะเป็นคนเช่นเธอในสักวันหนึ่งได้ก่อตัวขึ้นในหัวใจอันอ่อนเยาว์ของฉัน นั่นคือเหตุผลที่ตลอดช่วงเวลาเรียน ฉันตั้งใจเรียนภาษาต่างประเทศ การท่องเที่ยว และประเด็นระหว่างประเทศ เพื่อที่จะได้ทำงานที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกเข้าด้วยกัน ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงเมื่อฉันได้โบยบินในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินระหว่างประเทศ และแล้วเที่ยวบินแห่งโชคชะตาก็มาถึง จุดหมายปลายทางคือฮาวาย วันนั้นน่าจะจบลงด้วยรอยยิ้มของการบริการผู้โดยสาร แต่ใครจะรู้ว่ามันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของฉัน เครื่องบินที่ทะยานขึ้นจากดูไบแล่นไปในท้องฟ้าสีคราม หลังจากเสิร์ฟเครื่องดื่มเสร็จ ฉันก็ถอนหายใจเบาๆ กวาดสายตามองไปรอบๆห้องโดยสาร มีครอบครัวที่ตื่นเต้นกับการเดินทาง คู่รักวัยหนุ่มสาวที่ยิ้มให้กัน นักธุรกิจที่กำลังอ่านหนังสือเงียบๆ ขณะที่ฉันกำลังมองดูเรื่องราวของพวกเขาและคิดในใจว่าวันนี้ ทุกอย่างคงจะราบรื่น ประตูแห่งโชคชะตาก็เปิดออกโดยไม่คาดคิด เสียงจากห้องนักบินดังขึ้น เรากำลังจะบินเข้าสู่น่านฟ้าเอเชีย คำพูดไม่ทันจบ เสียงระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นจากด้านขวาของเครื่องบิน ลำตัวเครื่องบินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร หัวใจฉันเต้นรัว พวกเราทุกคนรวมถึงตัวฉันเอง ต่างก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงที่ตึงเครียดของกัปตันก็ดังขึ้นจากลำโพง คำเตือนไฟไหม้เครื่องยนต์ด้านขวา เราได้เปิดใช้งานระบบดับเพลิง และปิดเครื่องยนต์ด้านขวาแล้ว ขณะนี้เครื่องบินกำลังเดินทางต่อไปด้วยเครื่องยนต์ด้านซ้าย ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดรักษาความสงบ เราจะเปลี่ยนเส้นทางและลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประเทศไทย ทันทีที่ประกาศสิ้นสุด ห้องโดยสารทั้งห้องตกอยู่ในความกลาโหล เด็กๆร้องไห้จ้า ผู้ใหญ่หน้าซีดเผือด แม้แต่ตัวฉันเองก็ตัวสั่นเทาต่อสถานการณ์ ฉุกเฉินที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ แต่ในฐานะพนักงานต้อนรับ ฉันมีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำ คือการรักษาท่าทีที่สงบ เพื่อปลอบประโลมผู้โดยสาร ไม่เป็นไรค่ะ โปรดเชื่อมั่นในพวกเรา ฉันพยายามยิ้ม เดินไปตามทางเดินและพูดคุยกับทุกคน แต่ในใจกลับกำลังกรีดร้อง มันจะไม่เป็นไรจริงๆหรือ ถึงอย่างนั้น พนักงานต้อนรับต้องรักษาความเยือกเย็นไว้ จนถึงวินาทีสุดท้าย ตอนนั้น ฉันยังไม่รู้เลยว่าภาพที่ฉันกำลังจะได้เห็นในประเทศไทย ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จะทำลายยอขัดของฉันอย่างสิ้นเชิง และนำมาซึ่งคำตอบใหม่สำหรับคำถามที่ว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงคืออะไร เสียงระเบิดจากเครื่องยนต์ด้านขวายังคงหลอกหลอนอยู่ในจิตใจของทุกคน สถานการณ์เครื่องยนต์ขัดข้องที่เราได้ฝึกซ้อมมานับครั้ง ไม่ถ้วนในการอบรมบัดนี้ได้กลายเป็นความจริงต่อหน้าต่อตา แสงไฟ ในห้องโดยสารยังคงนุ่มนวล แต่บรรยากาศกลับอับชื้น และตึงเครียดเหมือนสายธนู เสียงกัปตันที่หนักแน่นดังขึ้น เรากำลังมุ่งหน้าไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คาดว่าจะถึงที่หมายในอีกประมาณ สี่สิบ นาที ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านก้มศีรษะ รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น เตรียมพร้อมสำหรับท่ากระแทก ความตึงเครียดของผู้โดยสารพุ่งถึงขีดสุด เสียงของพนักงานต้อนรับที่แนะนำให้ผู้โดยสารเตรียมท่าทางดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร ฉันเองก็ก้มตัวลงและพูดซ้ำๆ ไม่เป็นไรค่ะ แต่คำพูดนั้นฟังเหมือนเป็นคำอธิษฐานสำหรับตัวฉันเอง ในที่สุดก็มีแถบแสงปรากฏขึ้นนอกหน้าต่าง นั่นคือรันเวย์ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไฟนำทางที่เรียงเป็นแนวตรงกระพริบราวกับกำลังต้อนรับเรา เตรียมลงจอด ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านก้มศีรษะ ลงพับตัวให้มากที่สุด ทันทีที่ประกาศสิ้นสุด ห้องโดยสารทั้งห้องเงียบสนิท ดูเหมือนว่าทุกคนได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน กลั้นหายใจรอคอยช่วงเวลาที่เครื่องบินจะแตะพื้น ฉันคุกเข่าอยู่บนพื้น ก้มศีรษะ และอธิษฐานในใจ ได้โปรด ขอให้เราลงจอดอย่างปลอดภัยด้วยเถิด วินาทีต่อมา ลำตัวเครื่องบินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงเสียดสีที่บาดแก้วหูของล้อ เมื่อสัมผัสพื้นรันเวย์ดังขึ้น แรงกระแทกอันรุนแรงส่งผ่านไปทั่วร่างกาย ตามมาด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นที่เร่งถอยหลังเพื่อลดความเร็ว ฉันรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น กลั้นหายใจอดทน ทันทีที่เครื่องบินลดความเร็วและหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ไม่รู้มาจากไหน เสียงปรบมือก็ดังขึ้น จากคนหนึ่ง เป็นสองสามคน และสุดท้ายก็ดังไปทั่วห้องโดยสาร น้ำตาฉันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาช่างมีค่าเพียงใด แต่แม้ว่าเราจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก เราก็ยังมีภารกิจสำคัญ คือการรับรองว่าผู้โดยสารทุกคนอพยพพออย่างปลอดภัย สถานการณ์ฉุกเฉินยังไม่สิ้นสุด และจากช่วงเวลานี้เอง ภาพที่น่าทึ่งที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็เริ่มปรากฏขึ้น ทันทีที่ประตูเครื่องบินเปิดออก บันไดเลื่อนฉุกเฉินก็ถูกเป่าลมและกางออกทันที ด้านล่าง ทีมงานภาคพื้นดินของสนามบินก็พร้อมแล้ว ผู้ชายที่สวมเสื้อสะท้อนแสง ผู้หญิงที่ถือไฟนำทางสีแดง พวกเขาไม่ยิ้มและไม่แสดงความตื่นตระหนก แต่พวกเขากลับสงบและมีประสิทธิภาพ คอยรับผู้โดยสารแต่ละคนที่ไถ่ลงมา และนำทางพวกเขาไปยังแถวที่จัดเตรียมไว้แล้ว ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างมีระเบียบ และเชี่ยวชาญอย่างยิ่ง ฉันกลั้นหายใจ นี่คือกระบวนการจัดการวิกฤตที่รวดเร็ว และเป็นระบบเพียงใด ในหัวของฉันพลันนึกถึงสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศอื่นๆ พนักงานภาคพื้นดินวุ่นวาย ไม่มีใครสั่งการ ผู้โดยสารผลักกันไปมา แม้ว่าเราจะตะโกนจนคอแหบ ความวุ่นวายก็ไม่ลดลงเลย แต่ภาพตรงหน้าที่สุวรรณภูมิ กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ราวฟ้ากับแหวว เชิญทางนี้ครับค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆไปค่ะ เสียงภาษาไทยและภาษาอังกฤษดังสลับกันไป พนักงานรีบนำทางผู้โดยสารแต่ละคน พร้อมทั้งให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่พวกเขา ตั้งแต่คุณแม่ที่อุ้มลูกน้อย คู่สามีภรรยาสูงอายุ ไปจนถึงคนหนุ่มสาวที่หน้ายังซีดเผือด ทุกคนถูกพาไปยังพื้นที่ปลอดภัย ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในขณะนั้นเอง ความรู้สึกที่แม้แต่ตัวฉันเองก็ต้องประหลาดใจได้เกิดขึ้น บางทีที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่ฉันคิด ความเป็นมืออาชีพของพนักงานสนามบินสุวรรณภูมิทำให้ฉันต้องยอมรับเรื่องนั้น ในที่สุดผู้โดยสารคนสุดท้ายก็ไถ่ลงมา พวกเราลูกเรือก็หยพตามไป เมื่อเท้าแตะพื้น แม้ว่าหัวเข่าจะเจ็บปวด ฉันก็พยายามลุกขึ้นและมองไปรอบๆ ที่นี่ควรจะเป็นที่เกิดเหตุที่วุ่นวายของการลงจอดฉุกเฉิน แต่กลับมีระเบียบและความเงียบสงบอย่างน่าประหลาด เพื่อนร่วมงานกระซิบข้างหูฉัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าการอพยพจะราบรื่นขนาดนี้ ฉันพยักหน้าเงียบๆ ในฐานะพนักงานต้อนรับที่เคยไปเยือนหลายประเทศ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นการเตรียมการเพื่อปกป้องชีวิตมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ และใช้งานได้จริงถึงเพียงนี้ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ในช่วงวันที่ต้องอยู่ในประเทศไทย ยังมีเรื่องน่าประหลาดใจและน่าประทับใจอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนรอฉันอยู่ เมื่อลมยามค่ำคืนพัดผ่านอย่างอ่อนโยน คำถามหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจฉัน ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ไม่ร่ำรวยจริงหรือ และคำถามนั้นจะนำฉันไปสู่คำตอบที่สั่นคลอนระบบค่านิยมของฉันถึงรากฐาน หลังจากถูกนำเข้าไปในอาคารผู้โดยสาร ได้รับผ้าห่มอุ่นๆและเครื่องดื่มร้อนๆ ความตึงเครียดในตัวฉันก็เริ่มผ่อนคลายลง ดูเหมือนว่าจะต้องติดอยู่ที่ประเทศไทย สองสาม วันแล้วสิ คิดแล้วก็เบื่อจัง เพื่อนร่วมงานถอนหายใจ ที่พักก็คงจะจัดแบบชั่วคราว ยังไงก็คงเป็นโรงแรมราคาถูก และสกปรกแน่ๆ ฉันฟังเงียบๆ ยอมรับว่าสภาพแวดล้อมที่พักในบางประเทศ ในเอเชียที่ฉันเคยไปนั้นแย่มาก ชักโครกตัน ฝักบัวมีแต่น้ำเย็น บางห้องถึงกับมีแมลง ดังนั้นความไม่พอใจของเพื่อนร่วมงาน จึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ทั้งหมด แต่ฉันกลับนึกถึงท่าทางที่มีระเบียบในการทำงานของพนักงานสนามบิน แววตาที่ส่งสัญญาณว่า เรียบร้อยดี ของพนักงานชายคนหนึ่ง และรอยยิ้มของพนักงานหญิงเมื่อยื่นผ้าห่มให้ฉันพร้อมคำพูด โชคดีจริงๆ ที่ทุกคนปลอดภัย ประเทศไทยจะเป็นแบบนั้นจริงหรือ ความสงสัยเล็กๆน้อยๆ เกิดขึ้นในใจฉัน แต่ฉันไม่ได้พูดออกมา ในที่สุดพวกเราก็ถูกนำขึ้นรถบัส เพื่อไปยังโรงแรมที่จัดเตรียมไว้ รถวิ่งบนทางด่วนยามค่ำคืน จากหน้าต่าง ฉันเห็นแสงไฟจากอาคารสูง และเสาไฟถนนที่เรียงเป็นแนวตรง ไม่รู้ทำไม ภาพเหล่านี้ถึงทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด รถบัสหยุดที่โรงแรมใกล้สนามบิน พูดตามตรง ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรเลย โรงแรมที่ถูกจัดเตรียมชั่วคราวหลังเหตุฉุกเฉิน จะคาดหวังความสะดวกสบายอะไรได้ แต่เมื่อประตูรถบัสเปิดออกและล็อบบี้โรงแรมปรากฏต่อหน้า ฉันก็ตะลึง แสงไฟไม่จ้าเกินไป สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสะอาด ในขณะนั้นเอง พนักงานชายคนหนึ่งที่สวมสูทก็เดินออกมาต้อนรับเรา ทุกท่านคงจะเหนื่อยมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืนนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้เต็มที่นะครับคะ ฉันตกตะลึง ไม่คิดว่าแม้แต่พนักงานโรงแรมก็จะทราบสถานการณ์และพูดคำปลอบโยนที่อบอุ่นถึงเพียงนี้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือสิ่งที่เขานำออกมา บนถาดเงินขนาดเล็ก คือแก้วชาที่มีน้ำใสสะอาด ส่งกลิ่นหอมกรุ่น น้ำเก๊ฮวยเย็นครับค่ะ ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย หากไม่รบกวน ขอเชิญทุกท่านดื่มนะครับคะ กลิ่นหอมบริสุทธิ์จางๆ ลอยเข้ามาในจมูก ฉันรู้สึกว่าอารมณ์ที่ตึงเครียดเหมือนสายธนูของฉัน ค่อยๆผ่อนคลายลง เป็นแค่ชาแก้วเดียว แต่ทำไมถึงทำให้ผู้คนรู้สึกส่งบบได้ขนาดนี้ หลังจากเช็คอินและขึ้นไปที่ห้อง ความประหลาดใจก็ยังคงดำเนินต่อไป ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นหอมสะอาดก็อบวอลไปทั่ว ห้องจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทุกอย่างดูเหมือนกำลังบอกว่า เราหวังว่าคุณจะรู้สึกสบาย บนตู้ข้างเตียง มีบัตรที่เขียนด้วยลายมือ ลายมือภาษาอังกฤษไม่สวยงามนักแต่ เต็มไปด้วยความจริงใจ ขอบคุณที่เลือกพักที่นี่ ในตู้เย็นมีเครื่องดื่มไว้บริการ ขอให้คุณหลับฝันดีนะครับ ค่ะ นัด ฉันจำได้ว่าบนป้ายชื่อของพนักงานที่นำน้ำเก๊กฮวยมาให้ฉันที่ล็อบบี้ มีชื่อนัด เขียนไว้ เขาใช้เวลาในช่วงที่เรากำลังยุ่งกับการเช็คอินเพื่อเขียนบัตรเหล่านี้ และวางไว้ในห้อง คิดถึงตรงนี้ ใจฉันก็อุ่นขึ้น ไม่เคยคิดเลยว่าที่โรงแรมที่ต้องมาพัก เพราะการลงจอดฉุกเฉินในประเทศที่ไม่คุ้นเคย ฉันจะได้รับการดูแลที่ละเอียดอ่อนถึงเพียงนี้ ฉันได้ยินเสียงของเพื่อนร่วมงานในห้องข้างๆ สะอาดจริงๆนะ ไม่แย่เลยใช่ไหม บางคนถึงกับพูดว่า ดูเหมือนประเทศไทย จะไม่เหมือนที่เราคิดจริงๆ คืนนั้นฉันนอนหลับสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่เป็นพนักงานต้อนรับ ไม่เคยเลยที่หลังจากผ่านเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้ว ฉันจะสามารถนอนหลับได้ลึกและสงบถึงเพียงนี้ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเกี่ยวกับประเทศไทยยังคงรอฉันอยู่ เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด ปกติแล้ว หลังจากวันที่มีเหตุการณ์ ร่างกายจะอ่อนล้าเหนื่อยล้า แต่เช้านี้ ฉันกลับรู้สึกเบาสบายเหมือนเป็นคนใหม่ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่เข้ามาในห้อง ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทิวทัศน์เมืองที่ถูกวางผังไว้อย่างเป็นระเบียบ ฉันไปอาบน้ำ ใช้ผ้าเช็ดตัวที่โรงแรมเตรียมไว้ ความนุ่มนวลและกลิ่นหอมสะอาดทำให้จิตใจฉันผ่อนคลาย เมื่อลงมาถึงล็อบบี้ ฉันเห็นแอน เพื่อนร่วมงานของฉันรออยู่แล้ว เธอยิ้มแย้มทักทายฉันอย่างสดใส นี่ เมื่อคืนหลับสบายจริงๆนะ เหมือนหลงไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้น ฉันก็เป็นเหมือนกัน เราคุยกันไปยิ้มให้กันโดยไม่รู้ตัว ในขณะนั้นเอง คุณนัทพนักงานต้อนรับเมื่อคืนก็เดินเข้ามาทักทาย สวัสดีตอนเช้าครับ ค่ะพี่ๆ เมื่อคืนพี่ๆหลับสบายไหมครับคะ สบายมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อฉันตอบอย่างเป็นธรรมชาติ เขาก็ยิ้มอย่างพึงพอใจและพูดเสริมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน วันนี้อากาศดีมาก ถ้าพี่ๆออกไปเที่ยวข้างนอก คงจะสนุกมากเลยครับ ประสบการณ์ที่โรงแรมทำให้ความคิดที่ว่า เอเชียไหนๆ ก็เหมือนกัน ของฉันพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ฉันยังได้เรียนรู้ว่าความสะอาดและความสงบสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคนเราได้มากเพียงใด แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ฉันกับแอนตัดสินใจเข้าไปเที่ยวในใจกลางเมือง แอนบอกว่าอยากไปดู ตึกมหานคร พนักงานต้อนรับหญิงพยักหน้า หยิบแผนที่ออกมา จากโรงแรม พี่ๆขึ้นรถไฟฟ้าสายสนามบินไปสถานีมักกะสัน หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินไปลงสถานีสามย่าน ก็ถึงแล้วค่ะ สะดวกและปลอดภัยมาก บนแผนที่ เธอใช้ปากกระแดงวาดเส้นทางอย่างระมัดระวัง พร้อมทั้งจดบันทึกเป็นภาษาอังกฤษด้วย เมื่อไปถึงสถานีรถไฟฟ้า สิ่งที่น่าประหลาดใจคือป้ายบอกทางภาษาอังกฤษมีอยู่ทุกที่ และเข้าใจง่ายมาก บนชานชาลามีผู้คนจำนวนมากกำลังรอรถไฟ แต่ไม่มีใครเบียดเสียด ทุกคนยืนต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อรถไฟมาถึง คนที่อยู่หัวแถวก็แยกออกไปด้านข้างโดยอัตโนมัติ เปิดทางให้คนข้างในออกมาให้หมด จนกระทั่งคนสุดท้ายก้าวลงมา ไม่มีใครเคลื่อนไหวเลย นี่ เธอดูสิ แอนสะกิดแขนฉันเบาๆ เหมือนมีใครสั่งการอยู่เลย ฉันประหลาดใจจนพูดไม่ออก เคยชินกับภาพผู้โดยสารที่แย่งกันขึ้นเครื่องบิน พฤติกรรมที่มีระเบียบอย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้ เป็นเหมือนอาการช็อกทางวัฒนธรรมสำหรับฉัน ไม่มีใครสั่งการเลย ฉันกระซิบกับแอน แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้าใจกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นนี้โดยปริยาย ฉันเริ่มตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสุภาพเท่านั้น แต่เป็นความศิวิไลซ์ของสังคมทั้งหมด วัฒนธรรมที่ทุกคนคิดถึงส่วนรวม ไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้น เมื่อรถไฟออกจากสถานี แอนหัวเราะเบาๆ เมื่อวานฉันยังคิดว่าประเทศไทยก็ธรรมดา แต่ตอนนี้กลับอยากสำรวจให้มากกว่านี้อีก ฉันพยักหน้าเงียบๆ เพราะฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน จากสถานีรถไฟ พวกเราขึ้นไปบนยอดตึกมหานคร ฉันกับแอนแทบจะลืมหายใจ ตรงหน้าเราคือกรุงเทพที่กว้างใหญ่และทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด ตึกระฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ด้านล่างคือแม่น้ำเจ้าพระยาที่คดเคี้ยวส่องประกายภายใต้แสงแดด สวยจัง ฉันไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย หัวใจฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้น โดยมนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับทิวทัศน์ธรรมชาติอย่างแม่น้ำได้อย่างกลมกลืน ความกลมกลืนนี้อาจเป็นหลักฐานของความร่ำรวยที่แท้จริง ความร่ำรวยอาจจะเป็นแบบนี้เอง ประโยคนั้นผุดขึ้นในใจฉัน ดูไบมีตึกที่สูงที่สุดในโลก มีรีสอร์ทที่หรูหรา แต่ทัศนียภาพของกรุงเทพกลับมีพลังอีกแบบหนึ่ง นี่คือเมืองที่ถูกบ่มเพาะด้วยชีวิตของผู้คนหลายล้านคน แต่ยังคงรักษาความสงบเรียบร้อย และกลมกลืนกับธรรมชาติไว้ได้ แต่ในช่วงเวลาที่ส่งบทนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แอนหน้าซีดเผือด เริ่มค้นกระเป๋าของตัวเอง กระเป๋าสตางค์ฉันหายไปแล้ว คงจะตกตอนซื้อเต๋าเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำ หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้น การทำกระเป๋าสตางค์หายในต่างประเทศอันตรายแค่ไหน เราต่างก็รู้ดี ฉันเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก กระเป๋าสตางค์ที่หายไปเกือบจะไม่มีทางหาคืนได้ นั่นคือความเชื่อฝังแน่นของฉัน แต่หลังจากนี้พวกเรากลับได้เห็นความร่ำรวยอีกรูปแบบหนึ่งของประเทศไทย เห็นแอนที่หน้าซีดเผือดกำลังจะร้องไห้ ฉันรีบพาเธอกลับไปที่ห้องน้ำข้างเคาน์เตอร์ขายเต๋า แต่ไม่พบกระเป๋าสตางค์ ในขณะที่น้ำตาของแอนกำลังจะไหลลงมา เสียงที่อ่อนโยนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หันกลับไป เราเห็นผู้หญิงไทยสองคนยืนอยู่ที่นั่น ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล แม้ว่าภาษาอังกฤษของพวกเขาจะไม่คล่องแคล่ว แต่ความจริงใจที่ต้องการช่วยเหลือ ก็ได้ส่งถึงหัวใจของเรา พวกเขาแนะนำให้เราไปที่เคาน์เตอร์บริการลูกค้า หลังจากอธิบายเรื่องราว พนักงานที่นั่นก็ฟังอย่างตั้งใจมากแล้ว เดินเข้าไปในห้องด้านใน ไม่กี่นาทีต่อมา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ในมือของเขาคือกระเป๋าสตางค์ของแอนจริงๆ ทั้งฉันและแอนต่างก็พูดไม่ออก พนักงานคนนั้นอธิบายว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเก็บได้ และแม่ของเธอก็รีบนำมาที่นี่ทันที ทุกอย่างข้างในไม่ขาดหายไปแม้แต่อย่างเดียว ครบถ้วนสมบูรณ์ แอนกอดกระเป๋าสตางค์ไว้แน่น ร้องไห้สะอึกสะอื่น ไม่น่าเชื่อเลยว่า เรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องจริงได้ยังไง ฉันมองภาพนั้น ใจอบอุ่นอย่างประหลาด ในประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลก กระเป๋าสตางค์ที่หายไป คือไม่มีทางหาคืนได้ แต่ในประเทศไทย แม้แต่เด็กก็รู้ว่าต้องคืนของที่เก็บได้ให้กับผู้ที่ทำหาย ผู้หญิงสองคนที่ช่วยเรา เมื่อเห็นเราถอนหายใจด้วยความโล่งออกก็ยิ้ม ดีใจด้วยนะคะที่หาเจอ พวกเขาไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆ เพียงแค่แบ่งปันความสุขกับเราและโบกมือลา ความรู้สึกภายในใจของฉันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่แค่การกระทำของบุคคลที่ดีบางคนเท่านั้น แต่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าความซื่อสัตย์ ความเที่ยงตรงได้ฝังลึกอยู่ในรากฐานของสังคมนี้ หลังจากเรื่องนั้น เราตัดสินใจตอนเย็นจะไปเดินเล่นที่ ย่านสยาม ที่นั่นไฟสว่างเสา ผู้คนเดินไปมาคึกคัก ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อย ในบางประเทศในตะวันออกกลางหรือยุโรป การที่ผู้หญิงเดินคนเดียวในเวลากลางคืนแบบนี้ เป็นสิ่งที่แทบจะคิดไม่ถึง แต่เมื่อมองไปรอบๆ ฉันเห็นหญิงสาววัยรุ่นเดินคนเดียวพลางเล่นโทรศัพท์ ผู้หญิงที่ดูเหมือนเพิ่งเลิกงาน ถือถุงช้อปปิ้งเดินไปทางสถานีรถไฟฟ้า ทุกคนดูผ่อนคลายและมีความสุขมาก ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวเลย แมรี่ เธอดูสิ พวกเขาเดินคนเดียวทั้งหมดเลยนะ แอนพูดด้วยความประหลาดใจ ดังนั้นฉันจึงรวบรวมความกล้าถามพนักงานร้านอาหารคนหนึ่ง ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อยค่ะ ผู้หญิงเดินคนเดียวตอนกลางคืนแบบนี้ไม่เป็นอันตรายเหรอคะ เขายิ้มและตอบว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบถามแบบนี้บ่อยครับ แต่ผมก็ทำงานอยู่ที่นี่ทุกวัน กลับบ้านดึกคนเดียวก็ไม่เคยเจออันตรายเลยครับ พี่ดูนั่นสิครับ นิ้วของเขาชี้ไปทางตำรวจท่องเที่ยวสองคนที่กำลังเดินตรวจการ ตอนกลางคืน ตำรวจจะตรวจตราอยู่ตลอดเลย ปลอดภัยมากครับ ฉันตกตะลึง ความรู้สึกปลอดภัยที่สามารถสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยประสบในประเทศใดๆเลย แอนกระซิบด้วยความตื้นตัน ประเทศไทยไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะ และคำพูดของเธอถูกต้องทั้งหมด ตั้งแต่ลงจอดฉุกเฉินจนถึงตอนนี้ ประเทศไทยได้ล้มล้างอคติของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเป็นการล้มล้างในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอ ความเชื่อมั่นนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นในวันรุ่งขึ้น ก่อนที่จะไปสนามบิน พวกเราได้ใช้ห้องน้ำที่สถานีรถไฟฟ้า ฉันได้เตรียมใจไว้แล้วที่จะต้องเผชิญกับความสกปรก แต่เมื่อฉันผลักประตูเข้าไป ฉันก็อดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความประหลาดใจ ไม่จริงน่า นั่นคือห้องน้ำที่สะอาดอย่างไม่น่าเชื่อ พื้นกระเบื้องสีขาวไม่มีรอยเปื้อน ชักโครกและอ่างล้างมือถูกเช็ดจนเงาวับ กระดาษชำระก็ถูกเติมเต็มอย่างเป็นระเบียบ แถมยังมีมุมแต่งหน้าแยกต่างหากด้วย แอนยืนอยู่หน้ากระจกพูดด้วยความตื่นเต้น ประเทศไทยต้องการทำให้เราประหลาดใจไปถึงเมื่อไหร่กันแน่ ฉันหัวเราะ ใช่แล้ว ประเทศไทยได้ทำลายยอคิดของเราอย่างสิ้นเชิง และการล้มล้างครั้งสุดท้ายที่ห้องน้ำสาธารณะนี้ได้ก้าวข้ามทุกจินตนาการ ฉันยื่นมือไปที่อ่างล้างมือ มองดูน้ำอุ่นที่ไหลออกมาโดยอัตโนมัติ ความร่ำรวยอาจจะเป็นแบบนี้เอง ไม่ใช่อาคารสูงระฟ้าที่หรูหราหรือศูนย์การค้าขนาดดมหือมา แต่เป็นการใส่ใจผู้อื่น คือความละเอียดอ่อนแม้ในมุมเล็กๆ อย่างห้องน้ำที่สถานีรถไฟ การสะสมของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ได้ยกระดับสังคมทั้งหมด สร้างความปลอดภัยและความไว้วางใจ นั่นแหละคือความร่ำรวยของสถานที่แห่งนี้ เมื่อฉันก้าวขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับดูไบอีกครั้ง นั่งบนที่นั่งของตัวเอง อารมณ์ของฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากคนที่เคยดูถูก โดยคิดว่าประเทศไทยไม่มีทางเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้ บัดนี้หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น และความเชื่อมั่นที่มั่นคง ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ดูแสงไฟบนรันเวย์ และนึกถึงทุกสิ่งที่ได้ผ่านมา ความร่ำรวยคืออะไร ฉันคิดเสมอว่ามันคือพลังทางเศรษฐกิจและความหรูหราที่จับต้องได้ แต่ความร่ำรวยที่ฉันเห็นในประเทศไทยกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นคือความสะอาดที่มาจากจิตสำนึกในการใส่ใจผู้อื่น นั่นคือกฎที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย นั่นคือความศิวิไลซ์ในการรู้จักคิดถึงส่วนรวม สิ่งเหล่านั้นได้ซึมซาบเข้าไปในสังคมทั้งหมดนี้ ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่และปลอดภัยอย่างหาได้ยากในโลก ประเทศไทยร่ำรวยจริงๆ ฉันคิดในใจ ความร่ำรวยนั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินหรือน้ำมัน มันมาจากความซื่อสัตย์ ความเมตตา และจิตสำนึกด้านระเบียบในหัวใจของคนแต่ละคน นั่นแหละคือความร่ำรวยที่แท้จริง ตอนนี้ฉันอยากจะถามคุณ ทุกคนที่กำลังอ่านเรื่องราวนี้ สำหรับคุณแล้ว ความร่ำรวยคืออะไร จากการเดินทางสั้นๆนี้คำตอบที่ฉันได้รับมีเพียงหนึ่งเดียว ความร่ำรวยดำรงอยู่ในหัวใจที่รู้จักเคารพและช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเราทุกคน